สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะมา คุยกันเรื่องนี้นิดนึงนะครับ ก็คือตัวที่ผม โชว์อยู่ตอนนี้นะครับพอดีผมโพสต์ไปวันนี้แหละ แล้วมีลูกค้าสงสัยว่ามันเป็นอะไรทำไมอะไรยังไงนะครับ ก็ตามหัวข้อนะครับ ตัวแปลง TRS ใช้กับTRRS คือจะมาคือได้ไหมประมาณนั้นได้หรือไม่ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับไอ้ตัวแปลงตัวนี้ แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ที่ผมลองนะครับ ใช้ได้ นะครับ แต่ตัวนี้ มันดำๆนิดหนึ่ง ของเก่าพอดีผมไปเก็บมา ตัวนี้เป็น TRS นะครับแจ็คแปลง TRS ตัวนี้ใช้ไม่ได้ครับ ได้เป็นบางครั้งแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ ครับ แต่ ตัวนี้ ใช้ได้นะครับ ทีนี้ นะครับ ก็คือลูกค้าไม่ว่าจะเป็นซื้อ interface นะครับ หรือซื้อ mix ดิจิตอลไปแล้วจะหาตัวแปลง กันอย่างนี้เสียบนะครับ เสียบก็ที่แจ็คเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็น TRS 6 มิลใช่ไหมครับตัวใหญ่ คือส่วนใหญ่ก็จะมี หูฟัง นะครับ หูฟัง ของโทรศัพท์ นะครับ แล้วมันจะมีไมค์ ไหนไมค์ มันจะมีไมค์ของมันตรงนี้นะครับ และแจ็คมันก็จะเป็นแบบนี้ ให้ดู ก็คือเป็นร่องหรือเป็นแหวนอยู่ประมาณ3ขีดนะครับ ก็คือจะเป็น แบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับ แต่มีแหวนอยู่3ขีด ก็คือแบ่งเป็น4ส่วน นะครับ แล้วก็ของหูฟังทั่วไป มันจะ ธรรมดานะครับ มันจะไม่มีไมค์เนี่ย มันจะเป็นแหวน2ขีด ก็คือแบ่งเป็น3ส่วน ครับ มันคืออะไร เดี๋ยวนะจะให้ดูบ้าง ก็คือถ้าใช้กับตัวนี้จะไม่มีปัญหาครับ TRS กับ TRS จะไม่มีปัญหา แต่เมื่อไหร่ที่ใช้กับ TRRS เนี่ย มันก็จะมีปัญหานะครับ คือเสียงอาจจะเบาหรือ เบสหายอะไรอย่างเงี้ยครับ เสียง มิติแปลกๆนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูว่ามันคืออะไรนะครับ รูปอยู่ไหนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ มาจะมีกันทีหนึ่งก็คือตัวแปลง TRS ใช้กับ TRS ได้หรือไม่ได้ ผมก็จะบอกว่าใช้กับ TRS ได้ใช้กับ TRRS ไม่ได้นะครับ คือจริงๆมันอาจจะได้แหละนะครับเพราะว่าผมก็ลองบางตัวก็ได้บางตัวก็มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่จะมีปัญหานะครับที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วส่วนใหญ่จะมีปัญหาถ้าเอาหูฟังที่มีใหม่มาใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ TRRS เนี่ย หรือ กับ TRS เนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ ฝั่งซ้ายนะฮะจะเป็น TRS นะครับก็คือจะส่วนบนสุดจะเป็นทิปนะครับตรงกลางนี้จะเป็นลิงนะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ย จะเป็นสลีปนะครับ ส่วน TRRS นะครับก็จะเป็นทิปเป็นลิงเป็นลิงแล้วก็เป็นสลีป ตัวย่อก็คือเอาตัวข้างตัวแรกนะครับอักษรตัวแรกมาย่อนะครับมันก็เลยจะเป็น TRRS นะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็น TRS นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวผมหารูปที่ รูปไหนอ่ะ ขอข้ามไปอีกรูปหนึ่งแล้วกัน รูปนี้เขาก็จะบอกว่า อันนี้ต้องขอบคุณให้เครดิตเจ้าของรูปนะครับ ถ้าเป็นแบบ TS นะครับอันนี้คือแบบโมโนเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็น positive ด้านล่างก็เป็นกาวก็คือเป็นบวกเป็นลบนะครับทิปนี่คือเป็นบวก นะครับ sleeve คือเป็นลบ แต่ถ้าเป็น TRS นะครับ บนนี้จะเป็นซ้ายนะครับ หรือทิปนะครับจะเป็นซ้าย ring จะเป็น right จะเป็นขวานะครับ ส่วนด้านล่าง sleeve ก็จะเป็นกาวนะครับก็คือตรงนี้เป็น mono นะครับตรงนี้เป็นสเตอร์และ เป็นแจ็คสเตอร์ถ้าในส่วนของ ระบบซ้ายขวานะครับไม่รวม balance นะครับ balance อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันจะใช้ด้านบนเป็นซ้าย ตรงกลางเป็นขวาด้านล่างเป็นกาวนะครับ ถ้าเสียบแบบนี้ก็คือจะเป็นระบบสเตอริโอนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือ TRRS นะมันแบ่งยังไงนะครับ บนจะเป็นซ้ายนะครับถัดลงมาจะเป็นขวา ตรงถัดลงมาอีกจะเป็นกาวนะครับ ต่างกันแล้วนะครับกาวตรงนี้กับกาวตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกาวพื้นที่เยอะมากนะครับตรงนี้กาวพื้นที่แค่นี้ แต่ตัวสุดท้ายเนี่ย TRS เนี่ยกาวจะเหลือแค่นี้นะครับอันนี้แหละคือจุดสำคัญเลย ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นไมค์นะครับก็คือเป็นช่องไมค์นะครับ TRRS ก็คือมันจะเพิ่ม ในส่วนของไมค์เข้ามานะครับ ก็คือใช้ไมค์ร่วมนะครับ สังเกตว่าสายแบบนี้มันจะมีไมค์นะครับ ก็ที่เอาให้ดูนะครับ คือมันจะมีใช้ไมค์ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงกาวกับไมค์เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเราใช้2ตัวมาร่วมกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรูปหนึ่ง ว่าทำไมเสียงมันถึง เฟดมันหายไปนะครับ เอารูปไหนดี ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ อธิบายอีกทีหนึ่งตรงอะแดปเตอร์ของมันนะครับ มันจะเป็น L เป็น R เป็นกาวแล้วก็เป็นไมค์นะครับ โดยวงจรเนี่ยมันก็จะมี ตรงนี้คร่อมอยู่นะครับ มี R คร่อมอยู่ อนุกรมใช่ไหมครับตอนนี้อนุกรมไปขนาน ขนานกันอยู่นะครับ ทีนี้ประเด็นนะครับ คือเวลาเราเสียบเข้าไปใน ซ็อกเก็ตหรือแจ็คของมันเนี่ย อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ โครงสร้างหรือ เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบตัวแจ็คข้างในนะครับ ก็ว่าน่าจะดูรูปนี้น่าจะชัดเจนนะครับ สังเกตไหมครับ ตรงที่มันรับนะครับ เห็นไหมครับ นี่เวลาเราเสียบเข้ามานะครับ คือด้านนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เสียบเข้ามาปั๊บนะครับ ถ้าเป็นแบบ TRS เนี่ย เสียบเข้ามาปุ๊บนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นกาวอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะโดนกาว ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสายตรงนี้เป็นขวานะครับ แต่ถ้าเป็น TRS นะครับ เสียบเข้ามาปั๊บนะครับ ตรงนี้จะเป็นไมค์ใช่ไหมครับ เป็นสัญญาณไมค์ตรงนี้เป็นกาว ตรงนี้เป็นซ้ายตรงนี้เป็นขวา ตรงนี้เป็นซ้ายนะครับ มันจะไล่จาก4ลงมานะครับ ซ้ายขวากาว แล้วก็ไมค์นะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาแจ็คแบบ T ตัวนี้แล้วกันครับ ที่เราใช้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้ที่มีปัญหาใช่ไหมครับ ตรงอะแดปเตอร์มันใช่ไหมครับ ทำไมมันใช้ไม่ได้นะครับ คือถ้าใช้แบบนี้ไม่มีปัญหาครับ ให้เราเอาต่อให้เราเอา TRS เสียบเข้ามา ปุ๊บ ตรงนี้ มันไม่ได้แยกขีดกันใช่ไหมครับ มันก็จะช็อต กาวตรงนี้นะครับ อาจจะมองเห็นนะ ช็อตตรงเลข2เนี่ยกับเลข3เข้าหากัน เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้แบ่งขีดอยู่ใช่ไหมครับ กาวมันก็ยังสมบูรณ์นะครับมันก็จะใช้ได้ สังเกตว่า มันจะใช้ได้เสียงปกตินะครับ ถ้าเราเอาแจ็คที่เป็น TRS ไปใช้ร่วมกับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นพอร์ตโน้ตบุ๊กเนี่ย เสียงมันก็จะปกติครับ เพราะว่า ตรงนี้กับตรงนี้มันช็อตกันนะครับ มันช็อตกัน แต่มันครบ loop พอดีลงกาว เสียงซ้ายขวาแล้วก็กาวครบองค์ประกอบมันก็จะทำงาน เสียงก็ปกตินะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอา TRS นะครับมาใช้ร่วมกับTRRS มาใช้ร่วมกับ TRS นะครับมันจะมีปัญหาตรงนี้ครับ พอเราเสียบแจ็คTRRS เข้ามาใช่ไหมครับ ตรงล่างสุดเนี่ยมันช็อตนะครับมันแตะกัน คือมันแตะโดนนะครับแต่มันเป็นสัญญาณไมค์ใช่ไหมครับ ตัวถัดมาตรงเนี้ยตำแหน่งตรงนี้นะครับจริงๆมันจะเป็นกาวใช่ไหมครับ แต่ นะครับตรงนี้ คือในแจ็คอะกาวมันลอยนะครับกาวมันลอย มันไม่โดนแตะนะครับ งงไหมครับ พอมันไม่โดนแตะเนี่ยแต่5กับ4กับ5เนี่ยมันแตะนะครับ เสียงมันก็มีนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีกาวนะครับกาวตรงนี้มันไม่ได้แตะ จะเอารูปอะไรมาให้ดูดี คือกาวมันหายไปนะครับ กาวมันหายไป ไม่งงนะครับเราเอาตัวอะแดปเตอร์เนี่ย เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบนึง เอาตัวนี้ นะครับ เอาตัวนี้เป็นตัวรับออกมาจากรูหลักนะครับ ตัวช่องหลักใช่ไหมครับ ตัวช่องหลัก มันก็จะไปตรงกับรูป มันก็จะมาตรงกับรูปนี้นะครับของผมก็คือเป็นแจ็คหลักแต่เราเอาตัวไมค์นะครับ แบบนี้ ไปเสียบนะครับ ด้านบนมันแตะนะครับก็คือ แตะกับหมายเลข2หมายเลข4หมายเลข5นะครับแต่ตรงนี้มันไม่แตะนะครับส่วนข้างล่างนี่มันแตะ กาวนี่มันหายไปนะครับกาวมันหายไป ไม่งงนะครับผมจะพยายามอธิบายตรงนี้ คือไอ้ตรงนี้กาวมันหายไปนะมันทำให้กาวลอยนะครับกาวมันลอยมันก็เลยอาจจะ ทำให้เสียง มีปัญหาคือเฟสมันหายไปไม่ครบองค์ประกอบนะครับ ก็เลยน่าจะเป็นที่มาของเสียงที่มันไม่ได้หรือเสียงมันเบาหรืออาจแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับเพราะว่า มันไม่ลงกาวนะครับก็ไม่ครบองค์ประกอบเสียงก็จะมีปัญหา ขยับนิดนึงอาจจะโดนอาจจะมาโดนคือถอยกาวลงมาอาจจะโดนก็อาจจะมีเสียงแต่ว่า ตำแหน่งตรงนี้หายไปก็จะดังข้างเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณนั้น แต่ตัวที่ผมใช้นะครับทำไมมันดังนะครับ ตัวเนี้ยทำไมมันใช้ได้บ้างตัวนี้ใช้ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโลหะ นะครับด้านนอกเนี่ยมันเป็นโลหะมันช็อตให้อยู่นะครับถึงมันจะขาดกาวแต่มันมาช็อตตรงนี้มันก็เลยใช้ได้นะครับ เพราะว่าไอ้แจ็คตรงเนี้ย มันครบองค์ประกอบเพราะว่าเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะแตะอยู่ดีเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นโลหะใช่ไหมครับ ขอบล่างสุดเนี่ย มันก็จะช็อตทั้งไมค์ทั้ง กาวเข้าหากันมันก็เลยใช้ได้นะครับตัวนี้ แต่ถ้ามันเป็น ตัวของมันเองนะครับ ที่มันเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงอยู่ไหน รูปน่าจะหายไปหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ๋อ เนี่ยครับเห็นไหมครับมันเป็นพลาสติกตรงนี้มันเป็นพลาสติก มันไม่นำนะครับมันไม่นำพอมันไม่นำปุ๊บถ้ามันไม่แตะกับกาวก็คือ ตัวนี้จะเป็น TRS นะครับแต่ฝั่งนี้จะเป็น TRRS นะครับ สังเกตไหมครับมันเป็นพลาสติกตรงนี้มันไม่แตะนะครับ ทีนี้กาวมันลอย นะครับ มันก็เลยไม่ครบพอมันไม่ครบ มันก็เลยทำให้เสียงมีปัญหานะครับก็ประมาณนั้น ครับก็อาจจะใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับถ้ามันเป็น โลหะแบบนี้มันก็อาจจะได้นะครับ เพราะมันช็อตกาวให้อยู่แต่ว่าผม test กับอีกตัวหนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ มันไม่ได้เพราะนั้นก็ แนะนำว่า อย่าใช้ดีกว่านะครับอย่าใช้ดีกว่าที่เป็น TRS มาใช้กับ TRS นะครับเพราะมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะมันตำแหน่งมันไม่ถูกต้องนะครับ ก็เราใช้เป็นหูฟังธรรมดานะครับ หูฟังธรรมดาแบบที่เราใช้เป็น TRS แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้กับตัวนี้ จะสมบูรณ์กว่านะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับ ประมาณนี้โอเคนะครับเดี๋ยวไปลองดูนะครับท่านไปลองดูเองแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ